รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement ไมโล สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านที่เปิดมารับชมรายการอลหม่านจานใหม่กันนะครับอ่าและปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านกินอิ่มทานอร่อยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับอ่าแต่ก่อนอื่นแล้วก็ต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ เอ็ม จี และไมโล มาครับมาเปิดความสุขและก็มุกน่ารักน่ารักของพิธีกรและก็กรรมการกันดีกว่าละแค่เริ่มต้นแล้วก็สนุกกันแล้ว
วันนี้เกรงใจเขานิดนึง
เฮ้ย
เขาคือคิวบิล
เฮ้ย
เออเออใช่ นี่ไปยืมเข้ามาเหรอ ไปยืมเข้ามา
คนนี้ชอบคุณนะ
เหรอครับ
เขาชอบเขาชอบโดนเตะ
ยืนตรงนี้ อ่ะดูซิสูงขนาดไหน
อันนี้เอาจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวกันเตะน่ะ เตะจริงแต่ไม่ให้โดนจริง หนูเข้าใจไหมอำนะอำนะระวังนะ
น่าจะได้อยู่
อัมพาตกินกูนะ
แต่เอาไปไหนยกสิคะนิดนึงยกนิดนึง
แค่ยกแค่ยก
นิดนึงโอ้โหอีกนิดนึงเลยอีกนิดนึง
คุณแม่
แม่ไม่ได้ดูแม่เมื่อยเข่าเฉย
อยู่ดีๆก็ข้อเข่าเสีย
เดี๋ยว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  อีกนะ
เอาให้ไปรอบ
ไว้นะเอาชอบ
อ่ะอ่ะพร้อมแล้วชอบ
โอ้ยเดี๋ยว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 เวลาต่อย
เตะไปแล้ว โอ้โห สูงมากอ่ะ
โอ้ย
ทำไมต้องลุกขึ้นโชว์ชุด
ทำไมต้องลุกขึ้นโชว์ชุด
อ๋อนี่คือลุกขึ้นไปโชว์ชุด
ไม่ไม่ธรรมดาสี่ชุดแสนนะคะสี่ชุดแสน
คุณแม่นี่ใส่อะไรก็สวย อันนี้ก็ดูโอเคกลางๆอันนี้ก็ดูดี
อันนี้แท็กซี่รามอินทรา
คนนี้ดูดีแต่บอกเลยนะครับไม่ดูดีกว่านะฮะ
ใครรีบล่ะดูก่อนสิ
ไม่ดูแล้ว
เหมือนเหมือนดาวิไหม
นี่เหรอ
ดาอะไรอ่ะ
ดาวิดาวิก้อน
ดาวิกาดาวิก้อนคืออะไร
ยาลดกรดในกระเพาะ
แล้ว
มันกาวิคอน
อ๋อ
ไม่นึกว่าพี่ก้องปิยะเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ พี่เกด
เกดพี่เกด
เกตไง
นึกว่าพี่ก้อง
นึกว่าปิยะแต่งหญิงเหรอ
นึกว่าก้องแต่ง
ไม่แต่จริงๆนี่เล่นเนี่ยพี่ผัดเล่นกับพี่ผัดนี่ยากมากนะ
ทำไมอ่ะ
จริง
มันทำคุมสติไม่อยู่ไงเพราะเขาจะชอบนอกบทไง
อย่าเรียกว่านอกบทเขาไม่เคยนอกบท
เขาไม่จำบทเลย
เขาจำบทไม่ได้เลย
ไม่จำบท
จ้ะ นี่เราก็เข้าคู่กับเขานี่เขาก็หัวเราะตลอดเลยพี่ผัดเล่นดีแต่
พี่ผัดเล่นดี พี่ผัดเล่นดีประโยคนี้คนอื่นพูดไหมคะ
และเมื่อแขกรับเชิญหล่อๆมารายการเราล่ะก็เป็นอันโดนกรรมการแทะโลมกันอยู่เป็นประจำมากไม่เชื่อก็ไปดูกัน
นี่เขาเล่นเป็นใต้ฟ้า ฉันก็เลยอยากเป็นใต้เตียง ได้เป็นน้องสาวใต้ฟ้า
ฉันจะเป็นไต้ฝุ่นพัดกันเลย
ทำไมจะต้องมาเล่นด้วยทุกเรื่องเนี่ย
ชอบชอบสอรอ
น่ารักมากอ่ะในเรื่อง
ขอบคุณครับ
หักด้วยแล้วก็เลยอยากจะไปดามใจน้อง
โอ้ยเมื่อกี้น้องบอกถ้าพี่จะอยู่ใต้อะไรนะ
ใต้เตียง
ใต้เท้าน้องก่อนก็ได้ค่ะ
กลายเป็นขั้นใต้เท้า
ใช่
ทำไงทำไงถึงจะได้เรียกคะแนนจากพี่ได้ลองพูดสิพูดสิว่าทำไงจะได้คะแนน
ไปแล้ว
อยากชิมวาซาบิไหมฮะ
อ่ะไม่ต้องแข่งนะชนะไป
อยากชิมวาซาบิคืออะไร
คือถ้าเป็นพริกเนี่ยผมอาจจะแบบแค่แซบเฉยๆแต่ถ้าเป็นวาซาบิเนี่ยมันจะแซบขึ้นจมูกครับ
ขึ้นจมูกขึ้นจมูกไป ขึ้นจมูกไปขึ้นจมูกไปหล่อมากอ่ะ
หล่อมาก
ขอบคุณครับ
หล่อตะลึงอ่ะ
แต่งตัวแบบนี้เรียกว่าแนวอะไรจ๊ะ
กอมเด็กกระซอง
กอมเด็กกระซองเหรอ
แนวชอบนอนครับ
แนวชอบนอนอ๋อ
แนวชอบนอนนอนคนเดียวอาจจะเหงา พาเราไปนอนด้วยไหมคะ
วันนี้นะพอหันมานะบรรยากาศเหมือนอยู่ในร้านอาหารเหมือนกันนะโอ้โหโอ้โหลีลา
ยอดยอด ยอด
กลัวกลัวมากเลย
อะไร
จับพี่ต้นมา
พี่เฟิร์นครับ
ครับผม
ครับตอนนี้
อ๋อ มีเมียนะครับ
อุ้ย ทำไมต้องเปิดเผยตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้อะ
พวกชนเนี้ยเขาของขาด
อยากจะแบบแด่น้องผู้หิวโหยบ้างไหมคะ
ลองไหมพี่
เมื่อพลาดจะแขกรับเชิญแล้วก็หักหลังจะกินกันเองซะแล้ว อย่างนี้ก็มีด้วย
เฮ้ยดีจังเลยอะชอบจังเลยแต่งงานกับผมไหมครับ
รับไหม yes ไหม yes ไหมไม่มา
ถ้าท่านบอกรับปั๊บขโมยชุดแล้วกูเนี่ย
ชุดก็หลายชุดด้วย
เท่านั้นยังไม่พอพิธีกรของเราแล้วก็ไม่ยิ่งหย่อนกันเลยนะ
เฮ้ยแต่เขาบอกถ้าขึ้นชื่อมะลิเนี่ยต้องหอม
อ้าวอ้าว
โอ้ย
ดีด้วยอาบน้ำมา
พลังมาเลย
ก็ได้แค่หอมแหละคนอย่างแก
ก็ได้แค่นี้แหละ
แค่ดอมดม
ทุย ให้จีบเยอะไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยจริงหรอ
ขอแนะนำค่ะ
ไม่กล้าแซวถือว่าเก็บไปในสต็อกไว้เรื่อยๆแล้วกันเนาะเอามาเรื่องทำอาหาร
ได้ค่ะ
ปกติทำเป็นทำอาหารเก่งอยู่แล้วป่ะคะ
ไม่ไม่ฟังเลยไม่ฟัง
อ่ะต่อ
โอ้โห ไม่หันมาคุยกับเราเลย
นี่เขาบอกกับรายการอลหม่านมากนะ
ทำไมคะ
หน้าเขาบอกหน้าหม้อ
มันหม้ออะ
โอ้ยเก็บหูแทบไม่ทันก็สวยๆก็อยากคุยกับเขา
คุยกับเขาไม่ฟังเลยอ่ะ
ไม่ฟังใครเลย
อืมแล้วมาแล้วมายังไง
ไอ้ยังไงยังไงไม่คิดจะพูดอะไร
ลืม
ต้มไข่ไม่ง่ายนะคะ ใครบอกต้มไข่ง่าย
แล้วจับไข่ไปต้มได้ไหม
ได้สิ
โอเคโอเค
ปาล์มทำงาน
ฟาร์มนี่เลวมาก
แล้วเรื่อง character
character ในเรื่องนี้เป็นโรสค่ะโรสก็จะเป็นบาร์เทนเดอร์สาว
ครับ
จะมีความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไหนลอง shake ให้ดูสักหนึ่ง step สิ
อย่างงี้
อ่ะเอวไปด้วยสิ
ปาล์มปาล์มปาล์ม
พี่ปาล์มเป็นอะไร
อะไรเขินนานๆจะมีแบบสาวๆอะไรมาให้กระชุ่มกระชวยบ้าง
ขาสวยมาก
โอ้ขาวอุ้ยนี่ไม่ได้ใส่ถุงน่องเหรอคะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อุ้ยขาวมาก
ขาวมาก
มองเพลินมากเลยอะ เคยทำอะไรบ้างเคยทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ทานไหมที่บ้าน
ทำทำนิดๆหน่อยๆแบบที่บ้านจะเป็นสูตรของที่บ้านนะคะเหมือนแบบเป็นกะเพราแต่ว่าไม่เหมือนที่คนอื่นทำ
แต่พี่ว่าอร่อยแน่นอนถ้าทำให้พี่ทานต่อให้มันไหม้ยังไงพี่ก็ว่าอร่อยเวลามองขาน้องเนี่ย
หยุดหื่นสักพัก
เยอะเยอะเยอะ
หยุดหื่นกันสักพักค่ะ
ครับผมสูงมากเลยอ่ะหญิงสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
สูงขนาดนี้ก็ก็ได้แหละเนาะ
ได้อะไรคะ
ได้อะไรได้อะไร
ไม่ชอบชอบ
ได้ติดตามผลงาน
เออดีนะขอบคุณครับที่ช่วยแก้ ผม follow ไอ จี เขาอยู่
ใครใครใครถามมึง
เขาสวยตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
โสดไหมคะ
อุ้ย
เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ
ค่ะอ๋อ เป็นสาวแบบว่าสองบุคลิก
อยู่กับเพื่อนก็จะอีกองค์หนึ่ง
อีกองค์อุ้ย
มีหลายองค์มีหลายองค์
เราก็มีองค์ แต่คนละองค์กัน
มึงเล่นมุกองค์กับสาวๆเหรอ
ก็มีองค์ไง
มึงจะคุยทำไม กูก็มี
ความสุขสนุกสนานและยังไม่หมดแค่นี้ละช่วงหน้าเรายังมีให้ชมกันต่อ เอาตอนนี้ไปพักหามุกกันก่อนนะครับผม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปราผ้านุ่มดาวนี่ เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิพยประกันภัย และช่วงที่สองช่วงที่จะมาสนุกสนานกับคำถามและการทำอาหารที่สนับสนุนโดย น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ บูตันมินบอล ทิพยประกันภัยอ่ะมาต่อด้วยคำถามที่สลับกันละว่ายากแล้วล่ะแต่คำตอบเทเสและเราเอิงกันไปทั้งสตูเลย
โอ้โห
ปลา
อ่าอะไร สามารถเป็นชื่อเมนูอาหารอะไรได้บ้างครับ ถ้าใครทราบคำตอบแล้ว กดปุ่มตอบได้เลย
ปลาบูทอง
ถุย
เฮ้ยได้เลยป่ะ
ถ้าทราบแล้วกดเลยพี่
ลองดู
อ่ะ
ผัด
อ่ะ
ปลาทู
อ่ะ
ไม่ใช่พริก
มีของไข่ด้วยปลาทูผัดพริกขิงอ่ะ
ตอบว่าตอบไม่ถูกแล้วกัน ข้ามไป
มีคำว่าปลาทูมีคำว่าผัดคำหน้าคืออะไรครับ อวัยวะ
ตา
คืออะไรกดตอบได้เลย
ตาปลาทู
เชฟกดเชฟตอบว่า
ผัดไทยปลาทูเหรอ
ผัดไทยปลาทู
ผัดไตปลาทู
ตา ตา
มีด้วยเหรอ
ไม่มีสระไอเลย
กดได้ไหม
ผัดไตปลาทูเป็นคำตอบที่ผิดครับอ่ะ
อะไรนะครับ มีปลาทูมี
ปลาทูผัดขิงขาดคำหน้าคำเดียว
ปลาทูผัดขิง
ไม่มีของไข่
มีตอเต่าข้างหน้า
ปลาทู
ตับ
อะไร
ตับ
ตอบว่าเคตอบว่า
ตับปลาทูผัดขิง
แต่ไม่เคยได้ยิน
ตับปลาทูผัดขิง
มีเหรอวะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย มีเหรอ จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้รายการเราเนี่ย
advance advance
advance ถึงเอาตับปลาทูมาผัดแล้วนะ ยำไข่มดแดง
มดแดง
อ้าวอ๋อต้องต้องกดเหรอ
ใครกดก่อนครับ ใครกดก่อนครับ พี่โรสกดคนแรก
ยำไข่มดแดง
พี่โรสตอบว่า
แยงไข่มดด
ยำไข่มดแดง ยำไข่มดแดงเป็นคำตอบที่ผิดครับ เอ้ย
ที่เหลือกดนะที่เหลือกด
ใครทราบแล้วสามารถกดปุ่มตอบได้เลยครับ
อะไรยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
พี่ปนัดดากดต่อนะฮะสีเขียวและคำตอบตอบว่า
คิดเร็วยาก
ยำไข่มดแดงเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ำตอบไปน้องตอบไปแล้ว น้องตอบไปแล้ว มันมีสระอา มันมีสระอา
พี่ตอบว่าอะไร
ไข่อะไรไข่อะไร
ผมจะนับหนึ่งถึงสามถ้าพี่ไม่ตอบถือว่าฟาวนะครับหนึ่งสองสามฟาวครับ
ปานัท
พี่พี่แพรกดต่อครับแล้วพี่แพรตอบว่า
ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดาวะดูคำตอบได้ยังไงเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่ทันได้ดู
นี่ออกไหมโอ้ยไข่มุกกดแล้วไข่มุกตอบว่า
อ๋อส่วนเหรอคะ
อ๋อส่วนนะครับเป็นคำตอบที่เอาผิดครับ
หนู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 
อ่ะน้องจ๋ากดตอบน้องจ๋า
ซุกี้ค่ะ
และสุกี้เป็นคำตอบที่เอาไปกับออสส่วนเลยครับ
คนหนึ่งอาหารจีนคนหนึ่งอาหารญี่ปุ่น
เออ
เปิดไปเรื่อยๆรู้ไปเลย
อ่าไข่มุกตอบอะไรคะ
โอโคโนมิยากิค่ะ
โอโคโนมิยากิเป็นคำตอบที่ อส่วนครับ
ถ้ารู้แล้วกดนะ
ดูแล้วกดเลยลูก
อันนอกจากกดแล้วตอบว่า
ราเมง
ลาเมงเป็นคำตอบที่ผิดครับไข่มุกกดอีกแล้ว ตอบไม่ถูกนะคะลูก
ข้าวต้มปูอัดค่ะ
ข้าวต้ม ข้าวต้มปูอัดเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะข้าวต้มมาถูกแล้วข้าวต้มมาถูกแล้ว
เป็นปูอัด
มีข้าวต้มแต่ข้าวต้มอะไร
ข้าวต้มมา mix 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 อะ
อ่ะใครยกกดอีกรอบ
ข้าวต้มปลาค่ะ
ข้าวต้มปลา เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ถ้าทราบว่าเป็นเมนูอะไรกดปุ่มตอบได้เลยกดเร็วๆๆๆอะไรง่าย
อะไรอ่ะน้ำเงี้ยวปะ
ๆอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่
เกตอบว่าอะไรนะ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเป็นคำตอบที่
ผิดตอบ
ผิดครับ เมื่อกี้ใคร
เดี๋ยวก่อนตรงรายการที่ใครเล่นวะเนี่ย
เจสสิก้าตอบว่า
พูดไปเรื่อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เจสสิก้าตอบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นคำตอบที่
มันเป็น
ผิดครับ
อะไรสักอย่าง
เร็วๆๆๆ
ปลาหมึก
อะไรใครกดใครกดก่อนเจสสิก้า
ปลาหมึก
เอากระท้อนกระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อนทรงเครื่องเหรอ เออ ใช่นั่นไงกระท้อน
กระท้อนทรงเครื่อง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ทีหลังรายการนี้ไม่ต้องเอานะแขกรับเชิญมาเล่นกันเลยนะให้เขาเล่นกันเอง
และเจสสิก้าตอบว่า
กระท้อนทรงเครื่อง
ถูกต้อง
และการทำครัวล่ะที่บอกได้เลยว่า บางคนละยังไม่รู้เลยว่าของที่หยิบมานั้นน่ะมันคืออะไร
อันนี้เขาเรียกอะไรครับซัน
ซานนานไปแล้วและซานนานไปแล้ว
ครับพี่ปาล์ม
แล้วก็
ซันบอกว่าอันนี้คือผักชี
ขวามืออย่าลงมา
เอาผมไม่ได้เอามาเหรอ
ถ้าไม่รู้จักยกมา
ครบปะ
ไม่เอากะเพราไม่เอา
ยังไม่ครบครับ
โอ๊ย
หวานนี่อันนี้คือใบ
เอามาให้หมดเอามาให้หมดเลย
ใบมะกรูดมีไหมลูก
แบบนี้ป่ะครับ
ไม่ใบสีเขียวๆอ่ะ
มาหยิบมา
เขียวหมดเลยพี่เขียวหมดเลย
เอาอันนั้นด้วยเอาอันนั้นด้วย
อันนี้เรียกอะไรนะไข่มุก
ต้นหอม
ต้นหอม และไข่มุกจะทำอะไรครับวันนี้
นะ
ทำไข่น้ำค่ะ
ทำไข่น้ำซึ่งใช้ต้นหอม
น้ำตาลทรายไปหยิบกะปิทำไม
หยิบน้ำตาลทรายก็ไม่เป็นเหรอ
น้ำตาลทรายหยิบกะปิกูอยากจะบ้า เฮ้ยจับอย่างนั้นไม่จะเป็นอันนั้นได้ยังไง โอ้ย
ไอตอนแรกก็ไปขอดูซิกแพคเขาเดี๋ยวเอาตอนนี้ด่าเขาจัง
ด่า
สับให้ละเอียดซอยให้ละเอียดอุ้ยอุ้ยอันนี้พี่คิดว่ามันเป็นไข่เค็มที่มันแบบเป็นไข่ต้มมาแล้วใช่ไหม
เปรี้ยวครับ
อ่ะคุณผู้ชมดูนะฮะ
แล้วมีเค็ม
น่ากิน
หั่นเพื่อเต็มที่ไข่แตกผ่า
มีไหม
มันอาจจะเป็นฟิวชั่นแบบใหม่ค่ะปาล์ม
อ๋อครับผมเชื่อใจพี่
หวานไหม
แขเก่งนะเราอ่ะ
ไม่ค่อยใส่
เมื่อกี้เรียกแทนตัวเองว่าอะไร
แม่
ไม่ได้ ก็บอกอยู่ว่าเรียกใหม่
ลุงนะลูกนะดูลุงไว้นะ
ความคิดถึงถึงแม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ตรงนี้
คู่นี้เขาน่ารักนะทำกับข้าวไปฝากความคิดถึงถึงแม่ด้วยนะ พี่ผัดไทยรู้จักกับแม่ของน้องเนยน้องแจม
รู้จักค่ะ เคยยืมตังค์เขาอะค่ะ
เคยยืมตังค์ด้วย
พี่เมาฮะ
พี่เมา
พี่เมา
เสร็จแล้ว
เอาดิเอาดิอ้าวเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ สีเหลืองเสร็จแล้ว ไม่คุณแม่ชิมยัง
อ้าวชิมยัง
ชิมได้ไหม
ชิมแล้วอร่อยไหม
เมื่อกี้ชิมอาเจนเมื่อกี้ใส่ใส่ยังไม่ชิมเลย
อ้าวไปชิมชิมก่อนยังไม่เสร็จ
ไอ้ยังไม่เสร็จ
เติมอะไรไหมอยากเติมน้ำมันอ่ะเอามาใส่กระทะคลุกใหม่
ทำไมต้องคลุกใหม่
อ้าวไม่คลุกใหม่ได้เหรอโรยแล้วมันก็เค็มอย่างเดียว
เออคุณไม่ต้องคลุกให้มันเข้ากันด้วย
หอมไหมคะ
มัน
เอาไหมไข่เค็ม
จะมามันจะมาเต้นเต้นเหรอ
ยังไม่ต้องมาตื่นเต้นอ่ะ
คุณพระคุณแม่กินแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่น้ำปลาที่ทำไมน้ำปลาเค็มมากเลยเรา
น้ำปลามันไม่ได้เค็มมากแม่ใส่ไปมาก
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะช่วงหน้ายังมีความสนุกสนานให้ได้ชมกันเอกล่ะโดยเฉพาะความอร่อยและที่เกิดขึ้นได้น้อยนักในรายการนี้ล่ะอดใจรอสักครู่ สนับสนุนโดย Pepsi Max The Pizza สิบเอ็ด สิบสอง มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วและช่วงนี้ก็สนับสนุนโดย Pepsi Max Pizza สิบเอ็ด สิบสอง และ Big C และจากการที่ได้เห็นการตัดสินของคณะกรรมการตลอดปี หกสิบสาม นี้ล่ะน้อยนักล่ะที่จะมีผู้แข่งขันทำได้ถูกปากทั้ง สาม คนในเทปเดียวกัน และซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเทปของดาวลูกทุ่งคุณต่ายคุณไผ่และก็คุณดอกอ้อเรียกได้ว่ารวมตัวกันไปเปิดร้านอาหารได้เลยทีเดียว
และเมนูนี้มีชื่อว่า
เมนูฮักแพงเผ็ดเด็ดแซ่บ
ฮักแพง
ฮักแพงนะที่นี้คือคนอีสานนี่คือต้องฮักแพงกันมาตุ้มโมโฮมคือมันมีอะไรเราก็มาตุ้มโมโฮมมาใส่รวมกันนะคะ
เออแปลความหมายได้งงมากนะฮะ
บอกเลยนะ ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ มีคำเดียวที่จะให้อร่อย
ขอบคุณ
อร่อยมากหอยก็กำลังดี
คือมันได้มันไม่ได้จัดจ้านแต่มันนัวมันเผ็ดก็กำลังติดลิ้น
มันมิตรภาพ
แล้วก็
มาก
เปรี้ยวก็ไม่ได้นำเค็มก็ไม่ได้จัดแต่มันกลมกลืน
กลมกล่อมมาก
แล้วน่าทานน่าทานไหม
อ่ะเอากลับไปเลย
ไม่แล้วเส้นส้มตำน่ะเป็นเส้นที่หากินแบบนี้มานานแล้ว
ดูนะทำไมพี่ผัดพูดอื้อหืออยู่ได้
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ต้มยำเอาที่สบายใจเลย ตอนแรกทำเป็นต้มยำออกมาเป็นอ่อมซะงั้น
เอาที่สบายใจ
ใส่ปลาร้าไหมคะเนี่ย
ใส่ปลาร้าด้วยครับ มันอาจจะไม่อร่อยเหมือนหน้าตานะครับโอ้โห
อื้อหือทำไมน้ำมันอร่อยอย่างเงี้ยกลมกล่อมมาก อือหือไหมอื้อหือ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเทโยนเทโยนเทโยนเทชิม
ผมเห็นพี่ชิมบ่อยมากพี่ไก่ชิมบ่อยมาก
ชิมบ่อยมากครับ สุดท้ายจบที่ปลาร้า
น้อง
ครับ
อร่อยนะคุณไป
กินกับข้าวก็อร่อย
อืมคล้ายๆแกงอ่อม
คล้ายๆแกงอ่อมครับแต่จะมีรสเปรี้ยว
รสชาติเป็นยังไงเหรอ
มัน
หมดแก้วเว้ย
มันกลมอะเนาะยังไงล่ะ
ยังไง
ยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ
เมนูนี้ชื่ออะไรคะ
เมนูนี้ตั้งชื่อว่าแจ่วอค่ะ แจ่วอละไทยเอง
แจ่วอแจ่วอ
นี่นี่คุณผู้ชม
น้อยๆก่อนค่ะน้อยๆก่อนค่ะพริกแบบเผ็ดมาก
จริงเหรอ
พริกเผ็ด
แต่นัวอืมแต่เผ็ด
เผ็ดค่ะเผ็ดตักแค่น้ำนะคะตักแค่น้ำค่ะพริกแบบพริกแบบเผ็ดมากค่ะ
แต่ว่าเผ็ดไหมเผ็ดแต่มันกลมด้วยรสชาติด้วยอะไรอ่ะมันไม่ปุ๊บ
อันนี้
ปั๊บอะไรอย่างนี้
นี่คือแตงค่ะ
หอมอ่ะ
มันเผ็ด
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
เผ็ดกับเผ็ดบอกแต่แรกแล้วค่ะว่าเผ็ดมาก
อาหารแบบนี้มันต้องเผ็ดนะมันต้องเผ็ด
คืออะไรพี่
พี่ทงทงจงไว้ให้หนูกินหน่อยนะ
จงไว้
คือเหมือนแบ่งไว้ให้หนูกินหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันนอกเหนือความเผ็ดแล้วมันรู้สึกมันมันนัว มันหอมกระเทียมหอมพริกที่มันคั่วไงแล้วผักสดแล้วพอเอาไปลวกเนาะมันหวานมันกินกับน้ำพริกที่เผ็ดเฮ้ย
จริงๆ อยากพักเบรกแล้วนั่งกินทั้งสามจานพร้อมกัน
อร่อยซะจนเชียร์ให้ไปเปิดร้านเลยล่ะครับอ้าวแต่แต่แต่ความไม่อร่อยก็ยังคงอยู่คู่รายการของเรา และแต่ละจานแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่ามีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม ซึ่งแต่ละทีเราก็ไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ มันก็แยกๆกันมา มายังไงนั้นนะไปชมกันนะครับ
ไม่
อุ้ย
อุ้ยคายเลยอ่ะโอ๊ย
เค็มเหรอคะ
เปรี้ยวอย่างเดียวอ่ะ
เอาเปรี้ยวอย่างเดียว
ลูกชิ้นเป็นชิ้นแค่ชิ้นเดียวนะ
ค่ะ
รู้สึกอันนี้เป็นก้อนสุดแล้วอะ
เออหยุดพูดสักทีเถอะค่ะ
เปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวแน่นอน แม่หนูขอโทษ
ช็อตเลย
มันไม่ได้จริงๆลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่
กินปีนี้อร่อยปีหน้า
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วไม่เชื่อ
คือ
มื
อหนักไปหน่อย
เปรี้ยว
ไม่ไม่มันมีวิธี
ไม่เคยเห็นพี่ตรงคายนะ
จริงเหรอ
เขาให้ทำอย่างนี้นี่รู้แล้ว
นี่คือวิธีแก้
แม่
พอดีจะพอดี
นี่จำไว้ เอาน้ำล้างจานให้กินทำไม
แม่ชิมน้ำด้วยสิคะ
เนี่ย
ยังไงคะ
ยิ่งกินน้ำแล้วยิ่งจะด่า
Why what happened นะแม่
คุณแม่
ถ้าบอกว่าเป็นแกงคั่วสับปะรดนะฉันจะให้เป็นอันดับหนึ่งเลย
หวานเหรอคะ
มันหวาน
ยังไงอะ
อร่อยนะเนี่ย
คุณมีอคติ คุณมีอคติต่อเด็กฉัน
ขาดอย่างเดียว
ขาดอะไรอะ
ขาดกะทิ
กลายเป็นบวช
นึกว่าขนม
เอาเอาฝาหม้อครอบหัวเลย
เค็มเหรอ
เค็ม
เค็มมากกะปิกะปิน้ำน้ำพริกกะปิเนี่ยนะเค็มจริงนะแต่หวานต้องมาเลยรู้ป่ะ
คือมันมีรสชาติเค็มอย่างเดียวเลยครับแม่
โดดเลย
มันโดดเค็มอย่างเดียวเลยอ่ะบอกไม่
ไม่มีอะไรตามเลย
เขาตามเหมือนกันแต่ตามไม่ทันจริง กะปิมาเร็วมากอะ
เค็มอร่อยเลยมั้ง
เสียดายปลาทูอร่อยแต่แต่กะปิ
เค็ม
ของหนูเนี่ยไม่ต้องตำน้ำพริกแบบนี้ก็ได้หนูเอากะปิละลายน้ำก็ได้เหมือนเลยอ่ะเหมือนกะปิเยอะมากอ่ะ
ห้ามคายนะสัญญาก่อนว่าห้ามคาย
ดี
เรา ไม่เราอะทีมเราเราต้องกิน
เค็มเค็ม
ใส่น้ำปลาเพิ่มไปด้วยป่ะ
เปล่า
ไม่มันเค็มมากเลยวะ
เค็ม
หน้าตาโอเค
แต่สีไม่แย่นะ
ผมลองกินตอนแรกแล้วผมลองกินตอนแรกแล้ว
แม่
เดี๋ยว
แม่
เอาแล้ว
แม่คุณทักว่าเออว่ะทำไมวันนี้แบบทานของใครไม่คายเลยเป็นไม่น่า
ปูมาดีปูมาดี
ฉันเชื่อแล้วว่าเธอไม่ไม่รู้จักรสชาติของน้ำยำยำแล้วก็บอกเอาเผ็ดพองามนะไหมเนี่ยยังเผ็ดอยู่เลย
แล้วนอกจากเผ็ดมีอะไรไหมแม่ นอกจากเผ็ดมีอะไรไหม
คือมันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
มันกล้ามากไปมึงลดความกล้าลงหน่อย ลดความกล้าลงนิด
น้ำไม่ก่อยเลยนะไม่คายชัวร์โอเคอยู่
มรณะมึงอันนี้เมนูเมนูอันนี้มรณะ
ไอ้เปรี้ยวก็เปรี้ยวแหละ แต่ทำไมเหม็นวะ มันกินกินเค็มแรงอ่ะกินเหม็นนะตัวเอง
อ่ะพี่พี่ตรงชิม
ก่อนเอามาให้ชิมมึงเอาไปวางใต้ถังขยะเลยไม่เป็นไรนะคนที่
พี่ธงพี่
อยู่ง่ายกินง่ายด้วยนะ
คนนี้กินอะไรก็อร่อยพูดเลย
บอกคำเดียวเลยนะเค็มปาก
เออมัน
โอ๊ย
เค็มอ่ะมัน
แกจะบ้าเหรอแกน้ำปลาไว้กินทำไม
และสุดท้ายแล้วก็แจ็คพอตที่ทุกๆคนอุตส่าห์ฝ่าฟันกันเข้ามาได้แหละแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอาจจะมีใครบ้างที่ทำให้บอสไก่ของเรามีความสุขอ่ะไปดูกัน
พร้อมแล้วไปเลย
ได้นะเอิร์ธ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
เขาซ้อมเอง
เหมือนซ้อมอ่ะเหมือนซ้อมอ่ะ
ไม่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 
ได้สีทองนั่นหมายความว่าไงเราจะได้ทองไหมคะ
เอออันนี้ต้องเก็บตังค์ซื้อนะฮะต้องถ้าพร้อมแล้วปาได้เลยค่ะเฮ้ย สื่อถอย
ผมไม่เล็งเลยละกัน
หลับตาปามันน่าจะดูดไว้
โอ้พี่ โอ้พี่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ว่าแล้ว
เชิญครับเชิญเชิญครับเชิญไป
เลขอะไรก็ได้เอามาเลขนึง
โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
สีม่วงค่ะได้สีม่วงไปแล้วอะไรวะ
ไปไหนเนี่ย
พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วปาได้เลยค่ะใช่ใช่
ไปไหนอ่ะ
บน
หลอดไฟจะแตก
บน
ค้างอยู่ข้างบน
บน
เข้าเลยมันเข้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหรอ
ตอนเดียว
เฮ้ยไม่คิดว่า
ตอนเดียว
แพลว
แพลวแพลวคิดว่าจะมีใหม่เหรอนี่เราเสร็จแล้ว ไม่มีซ้อมจ้ะ ไม่น่านะ ไม่น่า
และความสนุกของปี หกสิบสาม ก็ได้จบลงไปแล้วและสัปดาห์หน้า เรามาเริ่มต้นความสุขความสนุกสนานกันใหม่นะครับ ในรายการอลหม่านจานใหม่ วันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
อะไรที่เป็นน้ำน้ำมันต้องส่วนผสมมันต้องเคี่ยวมันต้องแบบว่าถึง
เสียน้ำบ่อยไหมพี่ปกติ
เสียน้ำประจำวันละสองรอบ
พูดซะหิวน้ำเลยกู
ชอบกินอาหารอีสานครับ
พี่เป็นคนอีสานค่ะ
อ้าวเหรอครับ
หนูหนูสามารถกินพี่ได้เลย
มา
สู่การตอบว่า
ยอดดอยสุเทพ เฮ้ย โอ้โห
ยอดดอยสุเทพมันเป็นอาหารเหรอ
เพราะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
เฮ้ย
มันนุ่มอย่างเงี้ยเหรอครับ
อุ้ยอร่อย
ยัง
อย่ามาตลก
นะฮะเราใส่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปล้างครับเดี๋ยวไปล้าง
อันนี้ผักบุ้งเหรอครับ
ไม่ยอม
อีเร็ว
ใส่ผ้าเช็ดตัวให้หน่อย ไม่เดี๋ยวเสื้อเขาเปิดเราใส่ผ้ากันเปื้อน
พี่ไก่อย่าไว้ใจใคร เราต้องกล้ากล้าลองผิดลองถูก
รายการกูเอง
พี่ไก่กินได้อยู่แล้ว พี่ไก่กินอะไรง่ายๆ พี่ไก่
พี่ไก่